สวัสดีครับพี่เต้นะครับเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับจะเป็นการเฉลยข้อ 18 นะครับของฟิสิกส์PAT2 มีนาคมปี 58 นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับเขื่อนผลิตไฟฟ้านะครับด้วยน้ำนะครับ เขาบอกว่าปล่อยน้ำให้ตกจากที่สูงเนี่ยอัตราเร็วของน้ำมีค่าเป็น 10 เมตรต่อวินาทีอัตราการไหลมีค่า 200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเนี่ยเขาบอกอะไรมาบ้าง V เป็น 10 เมตรต่อวินาทีอัตราการไหลครับเท่ากับ 200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ถามหาว่ากำลังของน้ำเท่ากับกี่วัตต์กี่เมกะวัตต์นะครับ ถามหากำลังของน้ำข้อนี้มี choice เนี่ยก็คือมี 10 ร้อยพันเมกะวัตต์แล้วก็ข้อ 4 บอกว่าโจทย์ไม่สมบูรณ์เพราะไม่ได้บอกระดับความสูงของน้ำจริงๆข้อนี้มันควรจะให้รูปมานิดนึงนะว่ารูปเขื่อนเป็นยังไงเพราะว่าเขื่อนเนี่ยอาจจะมี2แบบนะครับถ้าเป็นลักษณะนี้นะเราจะทำได้ก็คือเขื่อนจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็คือมีเขื่อน มีเขื่อนวาดเป็นแบบนี้แล้วกันเขื่อนนะครับน้ำก็จะไหลลงมาครับไหลลงมา และตรงนี้ก็จะมีหัวฉีดครับฉีดน้ำออกไปครับด้วยความเร็ว10 เมตรต่อวินาทีที่มันบอกมาเนี่ย จากนั้นฉีดไปไหนฉีดไปหากังหันครับกังหันผลิตน้ำไอ้กังหันผลิตไฟฟ้านะครับเดี๋ยววาดมั่วแล้วอ่ะกังหันผลิตไฟฟ้านะครับไอ้ตัวกังหันนี้ก็จะหมุนแล้วก็ไปปั่นไฟอย่างนี้ก็คือเราบอกว่าอ๋อเหตุการณ์ของมันก็คืออะไรนะพลังงานศักย์เปลี่ยนมาเป็นพลังงานจลน์และพลังงานจลน์ทั้งหมดเนี่ยก็เปลี่ยนไปเป็นงานในการผลิตไฟฟ้านะครับถ้าเขื่อนเป็นแบบนี้จะคำนวณได้นะครับข้อนี้แต่ถ้าเขื่อนเป็นอีกแบบหนึ่งครับ จะคำนวณไม่ได้นะจะติดตัวแปรความสูงอยู่นะครับถ้าเขื่อนเป็นกังหันในตัวแบบนี้ครับ นะแล้ว v ตรงนี้ความเร็วเป็น10สมมติ v ตรงนี้ความเร็วเป็น10ตรงนี้ก็มีความสูงของน้ำอยู่นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เราจะติดตัวแปรนะครับเราจะติดความสูงอยู่เราจะทำไม่ได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับข้อนี้น่าจะต้องทำแบบนี้นะก็คือเอา ความเร็วเนี่ยพลังงานจลน์เนี่ยเปลี่ยนไปเป็นงานซะนะครับเพราะฉะนั้นกำลังของเราก็คือ P เท่ากับ W ส่วน T เนี่ยงานที่เกิดขึ้นเกิดจากอะไรนะ พลังงาน จลน์ถูกไหม EK เนี่ยเปลี่ยนไปเป็น W ที่ใช้ผลิตไฟฟ้านะครับเพราะฉะนั้น W ตัวนี้ก็คือมาจาก EK นั่นเองนะครับ EK ก็1ส่วน2 M V กำลัง2ส่วนเวลา M คือโลคูณ V V กำลัง2ส่วน T ครับ ปริมาตรส่วนเวลาครับก็คืออัตราการไหลนั่นเองก็คือตัว Q นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ได้เป็น1ส่วน2โล Q V กำลัง2เราก็แทนค่าลงไปเท่านี้เนื่องจากมันเป็นน้ำก็คือความหนาแน่นเป็นเท่าไหร่ 1,000 นะครับ Q คือ 200 V คือ 10 นะครับ แล้วก็ยกกำลัง 2 ด้วยก็กลายเป็น 100 ก็ตัดไปครับ เหลือ 1 เหลือ 0 กี่ตัวเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 0 7 ตัวก็คือ 10 กำลัง 7 วัตต์นั่นเองนะครับ หรือ 10 เมกะวัตต์ โอเคนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ 10 เมกะวัตต์นะครับ ตอบข้อ 1